ท่านผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ลำดับต่อมาครับท่านรองเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติครับ ท่านผู้อำนวยการภารกิจการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสกสวครับ และท่านประธานในพิธีนะครับเรียนเชิญอีกครั้งนะครับศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับเรียนเชิญท่านครับ นะครับ ทางกระทรวงอวและเครือข่ายภาคีนะครับในการรวมพลังการสำหรับการเดินหน้า สร้างสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยที่เป็นสังคมสุขภาวะนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับต้องมีความพร้อมในทุกภาคส่วนมาบูรณาการกันนะครับ จึงขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับในการเก็บภาพความประทับใจในครั้งนี้และก็ช่วยประชาสัมพันธ์ งานดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับเราจะได้รับฟัง การมอบนโยบายเป็น ข้อพิสูจน์ว่าจากนี้ไปรัฐบาลจะมุ่งเน้นในเรื่องของการนำพาสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยให้เกิดการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราจะมีการเป็นสักขีพยานร่วมกันของการ ลงนามความร่วมมือนะครับในการรวมพลังการสร้างสุขภาวะสังคมของผู้สูงวัยครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับร้านนะครับและขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่บนเวทีขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ได้ให้เกียรติร่วมงานกับเราในครั้งนี้กราบขอบพระคุณด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานอยู่ต่อบนเวทีและขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับนั่งประจำที่ขอบพระคุณด้วยนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้ ทาง ท่านผู้อำนวยการของทางวชนะครับได้